แต่พี่น้องครับ แต่ถ้าเทียนเล่มนี้ยามใดที่ถูกลมพัดมาหรือมีปัญหาใดๆก็ตามทีหรือถ้ามันดับลงนะครับ มันจะไม่มีโอกาสติดขึ้นมา หรือเหมือนกับคนเราเวลาที่ล้มลงมันจะไม่มีใครช่วยพยุงเราขึ้นมา เป็นการบ่งบอกว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่เพียงตัวคนเดียวในลำพังในหมู่บ้านในชุมชนนี้ แต่ยังมีพี่น้องมีเพื่อนบ้าน ยามใด ที่มันมีลมพัดมาหรือมีปัญหาต่างๆก็ตามที แม้กระทั่งเทียนหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มใดมันดับลง แต่มันจะมีเทียนเล่มข้างๆพยุงมันขึ้นมาติดมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เหมือนกับพวกเรา เวลาที่ยามใดที่เราล้มลงเราไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนเทียนเล่มเดียว มันก็จะมีคนช่วยพยุงเราขึ้นมา หรืออาจจะไม่มีวันดับเลยก็ได้ ในที่ประชุมนี้คุณลุงล้อมมีอายุ มากที่สุด ในที่ประชุม การเปิดประชุมครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่แต่วันนี้เรา ให้การเคารพและการยอมรับผู้อาวุโสในที่นี้ โอกาสนี้ผมจะให้ พี่น้อง เราจะตั้งจิตตั้งใจ เอาแสงเทียนเป็นที่ตั้ง แล้วเราจะได้อธิษฐานร่วมกันว่าต่อไปนี้ เมื่อเรารู้ปัญหาของบ้านเราและบ้านรางทองเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะใช้แสงเทียนเป็นที่ตั้งพลังของเทียนที่ตั้งอธิษฐานร่วมกันว่าต่อไปนี้เราจะแก้ไขปัญหาร่วมกันอยากให้หมู่บ้านเราไปในทางดีอย่างไรเป็นมงคลอย่างไร ก็จะเอาเทียนนี่แหละครับอธิษฐานด้วยกัน โดยให้ท่านประธานผู้อาวุโสคุณลุงล้อมเป็นประธานก่อนนะครับขอเรียนเชิญคุณลุงได้อธิษฐานเทียนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวได้ส่งต่อกัน อยากให้หมู่บ้านเราเป็นอย่างไรชีวิตครอบครัวเป็นอย่างไร เราอธิษฐานกันตอนนี้เลยนะครับ อะไรจะสู้พลังจิตใจของพวกเรา ไม่ได้หรอกครับ แต่วันนี้โอกาสดีสำหรับพวกเราก็คือ เรามีโอกาสมานั่งอยู่รวมกัน แล้วมีโอกาสอธิษฐานร่วมกัน มันไม่มีโอกาสใดที่ดีเหมือนโอกาสวันนี้หรอกครับ ใครก็แล้วแต่ที่รักหมู่บ้านนี้มากที่สุดเขาย่อมจะมีคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นวันนี้ผมขอเรียนเชิญคุณลุงล้อมได้อวยพรให้พี่น้องเรา แล้วก็กล่าวเปิดการประชุมในวันนี้ครับขอเชิญครับ
ฮัลโหล ขอให้พี่น้องทั้งหลายมีความสุขความเจริญทุกทั่วหน้า ทุกคน ประเทศชาติเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเปิดประชุมณบัดนี้ ครับ
ประธานเปิดแล้วเอาเนาะ แต่ตามประเพณีนิยมหมู่บ้านอปเรา เราจะทำตามธรรมะข้อสี่สมาชิกให้การยอมรับและเคารพผู้อาวุโส สิ่งประการแรกที่ ผมจะเรียนเชิญพี่น้องปอได้ทำก็คือหนึ่ง ให้ท่านยกมือไหว้ผู้อาวุโส ประการที่สอง ซ้ายขวาหน้าหลังเรา คนที่อายุน้อยก็หันไปไหว้ผู้อาวุโสก่อน นี่คือสิ่งที่เราต้องทำมีแบบโบราณโบราณครับ ครับ แล้วซ้ายขวาหน้าหลังเราดีกันนะครับ
นี่คือสิ่งที่สุดปรารถนาของผม ผมควบคุมคน เกือบพันชีวิต ในหมู่ที่หกของเรา มีคนที่มีหัวใจโดยแท้จริงสี่สิบกว่าชีวิต แต่สี่สิบกว่าชีวิตในวันนี้ ผมคิดว่าหมู่ที่หก ต่อจากนี้ไป จะเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง
เออเออตอนเด็กตาดำๆเน้นๆหน่อยต้องเทียบแบบว่าตาดำๆเด็กตาดำๆเด็กตา เอ้า อาหารทุกอย่าง อยากกินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก อ่ะอ่ะอ่ะ
มันฟังไม่รู้เรื่อง
เอาฟังไม่รู้เรื่องไงไอ้พูดเอาไง
เอาเอาคำท้ายตัวเดียวเลยนะ
เอาคำท้ายจานจานอาหารทุกอย่างก็อยากอ๋อนะนะเข้าใจนะข้าวทุกจาน เฮ้ยเฮ้ย เอาคำเดียวว่าพอข้าวทุกจาน เอาเอา ข้าวทุกจาน เฮ้ยไม่ต้องโค้ไม่ต้องไอ้โค้
เอาจานเดียวจานเดียว
จานเดียวพอผมว่านี่พอข้าวทุกจานก็จานอย่างนี้นะทำไมข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อยากกินทิ้งบ้าง เป็นของมีค่า วันนี้ข้าวไม่อร่อย แกงขี้เหล็กก็ไม่ใช่ แม่ครัวทำก็ไม่ดี วันนี้แต่ผู้ใหญ่ไม่มา ไม่มา มาเราก็ไม่เห็นนั่งที่ไหนเราก็ไม่รู้ผู้ใหญ่ใจก็ไม่ดี ตานอกก็ไม่มา วันนี้รถแกไม่ขับตานอกในร้านอาหารแกไม่นั่งไม่นั่งเด็กเสิร์ฟแกไม่เรียก เรียกติ๊บก็ไม่ให้ให้เด็กเสิร์ฟก็ไม่เอา เอากลับมาเมียก็ไม่ว่า ว่าแกก็ไม่เชื่อเชื่อทีหลังแกก็ไม่ทำแต่นอกเชื่อยังทำแต่นอกเชื่อยังทำ
เขียนคิ้วเขียนคิ้วเออเออ เอานั่นแหละเอานั่นแหละเอาเครื่องสำอางอะไรเขียนคิ้วเออ
สาวงามมากพูดครับสีเขียวห้ามพูดครับ เขียนคิ้วเขียนคิ้วไอ้นั่นลิปสติกไว้ทาปากกันเดียวเดี๋ยวก่อนเออ เครื่องสำอางที่เรามีให้ครับ ต่อไปต่อไป ชักดั้งจมูกชักดั้งจมูก ชักดั้งจมูกชักดั้งจมูก ต่อไปต่อไป ทาเปลือกตาทาเปลือกตา พูดครับ ลิปสติกทาปากครับ ลืมความสามารถการแต่งหน้าตัวเองครับสุดยอดมากครับ เอาเก็บเครื่องสำอางครับเก็บเครื่องสำอางอ่าช่างแต่งหน้าไปล้างมือแล้ว
เอาแล้วครับนาทีระทึกใจใกล้จะมาถึงนะครับสาวงามท่านใดนะครับจะเข้าตากรรมการนะครับ โอ้โห
จะได้โยนโฉมนางงามผู้ประกวดหน้าบัดนี้
แชมป์
แทมหันครับแทม แทมแทมหันครับ หันครับ เป็นไงครับ
ท่านผู้มีเกียรติตะลึง โอ้ย แหมจะไปชูสองนิ้ว โอ้ลูกพี่เดินดูเดินให้ดูหน่อยครับ เดินนะครับเดินเดินครับนี่คนเลยเนี่ย เดินครับเดิน
นี่เลยนะ เฮ้ย ทำไม ทำไมมาเดินเสียตัว
เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ตบมือเป็นแรงใจแรงเชียร์ ท่านเดินสาวงามก็เดินขี้ติดตูด โบกมือลายจับไม้จับมือท่านผู้ชมได้เออแรงแรงใจแรงเชียร์แล้วเอาเชื้อโรคไปติดเขาครับ โอ้โห โอ้โหอ่อนใจ เดินบนรอบครับเดินครับเดินเดินเดินครับเล่นกันสินี่ เหมือนเดินแคทวอล์กโอ้โหมีเส้นกลางไงลูกพี่ตั้งมาดิ พวกคุณไม่ได้ได้ใครเล่นต่อไปฉันต้องมือต้อนรับหมายเลขสีน้ำเขียว โอ้เชียร์กันน่าดูนะครับส่วนสัตว์ยี่สิบยี่สิบยี่สิบไม่มีกระเพาะและลำไส้ เดินครับเชิญครับเดินโอ้โห นี่ยิ่งกับแคทวอล์กครับปกติจะฝึกเดินบนคันนา นะครับวันนี้เดินบนแคทวอล์กนี่โอ้โหเหมือนลงเครื่องเลย หมายเลขต่อไปเส้นมือต้อนรับหมายเลขสีน้ำส้ม คนนี้เดินทางมาจากนอกญี่ปุ่นอายิโนโมโตะโอ้โห นะครับกราบแทบเท้าได้เล็บคมเลยประธานโทษนั้นเดินตามควายนะครับ ให้มันนุ่มนวลช้าๆหน่อยค่ะโอ้ส่งจูบได้จับไม้จับมือเรียกคะแนนเสียงได้ โอ้งามจริงๆยิ้มหน่อยครับยิ้มสยามอย่ายิ้มสยองโอ้หมายเลขต่อไปสีน้ำเงิน โอ้โหคนนี้อย่าเข้ามาฉันมีพระ โอ้ยอ่อนช้อยค่ะ ค่ะโอ้ยบอกมือบายได้ค่ะอย่าเดินหาเศษตังค์ครับเออให้เป็นสาวงามหน่อย โอ้โห สวยงามสวยงามครับ อ่าทีนี้ ไหว้สวัสดีก่อนครับยกไหว้สวัสดีก่อนครับไหว้กันก่อนครับแล้วก็อ่าทำ นี่ซ้ายขวาหันอ่าอย่างนี้อย่างนี้อ่าผู้ชายนี่ครับเราจะทดสอบความสามารถด้านการเป็นในไทยมาในเรื่องของการรำวงครับ ให้อ่อนใจทุกอย่างเป็นคะแนนนะครับรำวงนะครับรู้สึกเสียวซ่านหัวใจแต่ว่ารักฉันก็ไม่รักแต่ว่าหลงฉันก็ไม่หลงและฉันยังอดของเธอไม่ได้ เธอจะงามวิไล เอางี้โอ้โหคะแนนตกไปเลยสีเขียวอยู่ดีครับสีโอ้โหมีมาแทนอ่าในช่วงนี้เราจะเป็นการทดสอบ มาในจังหวะสตริงครับ สามชาติ เออเออ เออเออ เออเชื่อเออเออ เออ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  เออเออเออ เออเออ ครับว่าเราอย่าลืมนะครับว่าเราได้เป็นทีพีอปมงกุฎคุณพ่อคุณแม่เพชรสายสะพายคุณเง่าสลาเพชรเป็นของเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจมาก ตบมือให้กับสีฟ้าเลยครับไปยืนเลยครับ
นภาเพนจันชูช่วยค่ะ
ครับคำถามแรกจะถามคุณว่า ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
นภาค่ะ
นภาครับนภาแปลว่าท้องฟ้าอยากถามคุณท้องฟ้าว่าคุณมีกระเพาะและลำไส้ไหมครับ
มีค่ะ
ผมมีใช่ไหมครับอย่าล้มเด็ดขาดนะครับถ้าคุณล้มไหลชิ้นส่วนคุณหลุดแล้วมันจะประกอบยากนะครับ
โอเคค่ะ
ครับอ่าคำถามก็ว่า โอ้ โหจะพัก อยากถามว่าวันนี้คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านั้นมาเปอร์เซ็นต์เดียวว่าคะแนนมันจะเริ่มสูสีกัน โอ้โหดูดูท่าทางการจับไมค์เหมือนคนไม่เคยจับไมค์มาก่อนพอส่งไมค์ปั๊บ ไหนเอาใหม่สิ ส่งใหม่ใหม่ปั๊บรับโอ้โห อันนี้มั่นใจเกินครับส่งใหม่ปั๊บ รายงานตัวครับชื่ออะไรครับ
ดิฉันอลิสาชื่นใจช่ำ
โอ้ชื่อใจช่ำชื่อเล่นๆครับ
ส้มจ้ะ
โอ้ส้มครับนี่เป็นนักมวยหรือนางงามวะเนี่ย วันนี้คุณส้มมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์นี้ลงเวทีดีกว่าแล้วมั้งครับ เท่านั้นยังไม่หมดครับเนื่องจากเทวีเราเนี่ยเรามีสปอนเซอร์มากมายที่จะมอบให้ช่วงนี้บริษัทชาร์ปม่วงครับไฟฟ้าชาร์ปให้ครับ เร็ว เท่านั้นยังไม่พอ ตู้เย็นก่อนที่ว่าพ่อตู้เย็นนะครับพันห้าคิว เครื่องปั่นอาหารมูนี่เลยครับว่าเครื่องปั่นอาหาร ยังไม่หมดครับเครื่องดูดฝุ่นกันด้วยว่าเครื่องดูดฝุ่นให้หนึ่งชุดครับ ยังไม่หมดครับซัมซุงว่าเครื่องซักผ้าครับเครื่องซักผ้าซัมซุง ยังไม่หมด ซาตินมอบที่นอนซาติน รองเท้ากีโต้มอบกีโต้ให้หนึ่งคู่ครับ เดี๋ยวนะ คุณยังแกเป็นอะไร
หอบ
ฮะ
หอบ
ไอ้ทำไมแกไม่หิ้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว